นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รักสะอาดมากๆนะครับผมเจ้าชีต้าดูขุดอะโอ้โหสมบัติอยู่ไหนชีอืด ชีต้าเขาดีขึ้นนะครับตั้งแต่มี เอนไซม์ตัวนี้นะครับผม พอดีผมเพิ่งตื่นผมไม่สบาย ตื่นมาไปก็ทำงานทันทีเลยนะครับผมดูแลแน่ๆชีต้าชีต้า บอกมึงมาถ่ายกูอะไรตอนนี้อีบ้า ชีรักสะอาดนะดูชีขุดนะ แล้วฝุ่นไม่ฟุ้งไม่อะไรเลยแล้วแบบทำให้แบบตาชีแบบ ไม่แสบตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่มีฝุ่นเลย ชอบมาก โอเค ดูโอ้โหโอ้โหสมบัติอยู่ไหนสมบัติอยู่ไหนโอ้โหโอ้โห ดูเป็นก้อนอ่ะฮะ ไม่เหม็นนะเนี่ยนั่งอยู่เนี้ยไม่เหม็นเลย หอมชื่นใจโอ้โหรักสะอาดมากครับพ่อหนุ่มน้อยอ้วน โอ้ยพอแล้ว โอ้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 ยเราขุดทองไงเนี่ยคน อ้วน พอแล้ว นี่ สโนแมนยิ่งกว่านี้อีกนะ ชีต้า แม่เล็กเตรียมตัวได้เลยชีขุดทองทั้งวันเลยจ้ะ นี่ครับฝุ่นไม่มีทำให้ตาแมวแบบน้ำตาแทบน้อยเลยครับผมแล้วแบบในการสูดดมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ปลอดภัยกับแมวด้วยกับคนด้วยห้องนี้ก็ไม่มีฝุ่นอีกต่อไป โอเคบ๊ายบายครับชียังขุดอยู่เลยถ้าไม่อยู่ไหนก็ชียังขุดตลอดไปแล้วครับผม เฮ้ยพอเถอะอ้วนอ้วนพอละบ๊ายบาย ไปซี่ไปซี่ ชีดูอ้วนขุดดิอ้วนขุดดูอ้วนขุด <laughs> โอเคครับบ๊ายบาย